คนแคระ รางวัลซีไรต์ ประจำปี พุทธศักราช 2555 ชื่อหนังสือ คนแคระ ผู้แต่ง วิภาส ศรีทอง ประเภท นวนิยาย ความดีเด่นของเรื่อง คนแคระ ของวิภาส ศรีทอง เป็นนวนิยายที่เสนอปัญหาสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์ เปิดเผยให้เห็นความโดดเดี่ยว อ้างว้างของกลุ่มคนซึ่งเป็นตัวแทนของสังคมร่วมสมัย โดยสะท้อนให้เห็นการขาดความตระหนักถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์ การหมกมุ่นอยู่กับปัญหาของตน และการโหยหาสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์ แต่จำกัดขอบเขตของความสัมพันธ์นั้นไว้ ทั้งหมดนี้ผู้เขียนนำเสนอผ่านตัวละครที่แสดงความเย็นชาต่อโชคชะตากรรมของมนุษย์ และหาทางสร้างความชอบธรรมให้แก่การกระทำของตน ผู้เขียนมีกรรมวิธีเล่าเรื่องอย่างเนิบช้า ทว่ามีพลัง มีการสร้างจินตภาพที่ชวนให้เกิดการตีความหลากหลาย มีการนำเสนอตัวละครที่ซับซ้อน แปลกแยกและท้าทายกฎเกณฑ์ของสังคม คุณค่าของนวนิยายเรื่องนี้จึงอยู่ที่การกระตุ้นให้เกิดการสำรวจภาวะความเป็นมนุษย์ในโลกร่วมสมัย ในขณะเดียวกันก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับมโนสำนึก ความรับผิดชอบชั่วดี และสารัตถะของชีวิต
เรื่องราวในคนแคระ ได้กล่าวถึงเกริก นักศึกษาแพทย์ที่เรียนไม่จบ แต่ด้วยฐานะทางครอบครัวที่มีความมั่นคง เกริกจึงได้รับมรดกมากมาย รวมไปถึงตึกอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งห่างไกลผู้คน แม้ครอบครัวของเขาจะเลี้ยงดูโดยไม่ให้ขาดสิ่งใด แต่เขากลับต้องการค้นหาบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่รู้สึกขาดหายไป และเขาก็มีความคิดขึ้นมาว่าอยากจะจับใครสักคนมาขังไว้ในกรง เขาจึงได้วางแผนลักพาตัวคนแคระมาขังไว้ที่อาคารซึ่งเขาเป็นเจ้าของและปฏิบัติต่อคนแคระเยี่ยงแขกคนหนึ่ง นอกจากเกริกก็ยังมีเพื่อนสมัยเรียนอีกสองคนที่รู้เห็นการกระทำของเขาในครั้งนี้ นั่นคือพิชิต ชายหนุ่มที่เพิ่งจะสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รัก และนุช ศิลปินสาวที่กำลังจะล้มเหลวในอาชีพ คนทั้งสามได้ใช้คนแคระในการสร้างความหมายที่แตกต่างกัน แต่คนแคระก็ได้แต่เฝ้ารออิสรภาพของตนเอง เกริกนั่งตัวแข็ง สบตาคนแคระและก้มมองปลายเท้าเป็นครั้งคราว คนแคระจ้องเกริกไม่กระพริบ แต่กลับเห็นอะไรไม่ชัดนัก สิ่งที่อยู่ในคลองตาไม่หลงเหลือความลึก คล้ายภาพสองมิติ ร่างของกระดาษเหมือนกระดาษแปะติดบนสีแผ่นน้ำตาลของโซฟา ยาวราวกับเกริกไม่ได้อยู่ตรงนั้น และตัวคนแคระเอง เป็นแต่เพียงเสียงที่แผดลั่น มุ่งหมายทำลายภาพตรงหน้าให้ย่อยยับ แสดงให้เห็นถึงความเก็บกดของคนแคระ ที่มีความรู้สึกไม่สบายใจหรือผิดหวัง จึงทำให้แสดงพฤติกรรมดังกล่าวออกมา ตอนที่เกริกลักพาตัวคนแคระมาไว้ในรถ เกริกตรวจสอบความรู้สึกของตนเอง เขาแทบไม่ไยดีกับสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ขับรถโดยไม่พะวงว่าตนเองอยู่ที่ไหน จิตสำนึกตอนนี้แม้ว่างเปล่าแต่มั่นคง เขายอมรับมันอย่างช้าๆ ราวกับว่าเรื่องทั้งหมดถูกลิขิตเอาไว้ล่วงหน้า และย่อมบังเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้เราเห็นลักษณะของการป้ายความผิดแก่ผู้อื่น โดยเกริกไม่ได้โทษว่าเป็นความผิดของตนเอง แต่โทษว่าเป็นความผิดของโชคชะตาที่ได้ลิขิตเอาไว้ให้เป็นเช่นนี้ ตอนที่เกริกกล่าวคำทักทายเมื่อจับตัวคนแคระมาขังไว้ในห้องขัง ทำตัวตามสบายนะ ถือว่านายเป็นแขกของเรา เกริกใบหน้าแดงผ่าว พร้อมบีบน้ำเสียงให้ฟังเป็นมิตรที่สุด โดยเขาไม่ใช้คำว่าเหยื่อ แต่เขาใช้คำว่าแขก เป็นการหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง ว่าที่คนแคระมาอยู่นี่ เป็นเพราะเขาเชิญให้มาอยู่ในฐานะแขก ไม่ใช่เหยื่อของอาชญากรรม ตอนที่เกริกได้ถามเกี่ยวกับงานอดิเรกของคนแคระ แล้วคนแคระก็ได้เล่าเรื่องราวพร้อมกับทำท่าประกอบ คราวหนึ่ง เขาหาเรื่องชวนคุยกับคนแคระ ตะล่อมถามถึงงานอดิเรก และต้องแปลกใจเมื่อคนแคระเคยฝึกเล่นละครใบ้ คนแคระบอกเขาว่าชอบการทำท่าเลียนแบบ เพราะมันช่วยฝึกทักษะการแสดงของเขา พูดเสร็จ คนแคระทะลึ่งลุกจากเตียงมาหยุดกลางห้อง ยืนกอดอก มือลูบคาง วางมาดตรองคิด เขายืนมองโน่นนี่เหมือนกำลังรออะไรสักอย่างอยู่เกือบนาที ฉับพลันก็สะดุ้งเฮือก สะบัดข้อเท้าก้มมองพื้นแล้วยิ้มร่าพร้อมกับเลิกคิ้วอย่างคนที่พบคำตอบ คนแคระได้เล่าเรื่องงานอดิเรกของตนเองในการแสดงละครใบ้ เมื่อได้กล่าวถึงงานอดิเรกที่เขาเคยทำแล้วมีความสุข ส่งผลให้พฤติกรรมของตัวละครเกิดการถดถอย โดยการแสดงละครใบ้ประกอบเป็นการถอยกลับไปสู่สิ่งที่เคยทำให้มีความสุขอีกครั้ง ตอนที่เกริกและคนแคระพูดคุยกันถึงเรื่องของการปล่อยตัว หลังจากการปล่อยตัว เกริก คุณจะทำอะไรต่อ ไม่รู้สิ เกริกรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและอ่อนแรง ความมืดมนเข้าครอบคลุมจิตใจเขา รอให้นายมาเยี่ยมกระมัง ผมจะมา ผมจะมาหาคุณจริงๆนะ พูดเลอะเทอะน่า ถ้าอย่างนั้นคุณมาเยี่ยมผมก็ได้ คนแคระแหงนหน้าสบตา มองดูวี่แววในตัวเขา แต่เกริกไม่เผยสัญญาณใดๆ เขารู้ว่าคนแคระสร้างภาพลวงตาของความหวังอันน้อยนิดที่จะได้รับอิสรภาพ เพียงเพื่อให้ตนเองรอดพ้นจากความตระหนกหดหู่ เห็นได้ว่าคนแคระพยายามสร้างความมั่นใจให้เกริกว่าเขาจะกลับมาหาเกริกหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัว และเขาก็ไม่อาละวาดดังเช่นครั้งแรกๆ ที่ได้มาอยู่ที่นี่ แต่นี่ก็เป็นเพียงการแสดงปฏิกิริยาที่ตรงกันข้ามกับความรู้สึกหดหู่ของเขา ตลอดการถูกจับตัวมา ตอนที่พิชิตได้แยกตัวออกมาจากคนแคระ เกริกและนุช และเดินทางกลับมาที่คอนโดของตัวเอง พิชิตเห็นภาพตัวเองขับรถเลียบชายฝั่ง ทอดสายตาเหม่อมองเวิ้งน้ำสีครามกว้างไกล เขาจะหยุดที่ร้านอาหารติดทะเล เลือกนั่งบนระเบียงไม้ยกพื้นคร่อม พื้นทรายขาวสะอาด รับลมรื่นละไม มองเห็นขอบฟ้าสุดปลายสายตา ทอดมองทิวทัศน์ที่สงบน่าอภิรมย์ไปพร้อมกับเธอ ให้เธอเป็นสักขีพยาน เขาจะสั่งอาหารทะเลที่มีกุ้งทุกอย่างในเมนูแล้วกินมัน รสชาติตามไร้ลิ้นและเพดานปาก ละเอียดทีละคำ ทีละคำจนหมด พิชิตสร้างวิมานในอากาศว่าตนเองได้ออกไปสัมผัสธรรมชาติและลิ้มลองรสชาติของกุ้งอาหารที่เขาแพ้ เพราะในอารมณ์ขณะที่เขากำลังวาดฝันนั้น คืออารมณ์ของความสงบ ขลุ่นคิดกับตนเองและปล่อยวางทุกสิ่ง และการฝันกลางวันนั่นก็ช่วยสนองความต้องการในด้านความสุขให้แก่เขาในช่วงขณะหนึ่ง ตอนที่พิชิตได้แยกตัวออกมาแล้วขาดการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆ การจากลาของเขาเป็นสิ่งที่อยู่ไม่เหนือความคาดหมายแต่อย่างใด เธอลองโทรหาเขาสักครั้ง แต่ไม่มีใครรับสาย อย่างไรก็ตาม นุชเห็นด้วยกับการตัดสินใจนี้ และคงไม่คิดว่าเป็นการทรยศ ดังนั้นในภายหลังเมื่อเธอพูดคุยกับเกริก หัวข้อการปลีกตัวตีห่างของพิชิตจึงไม่เคยถูกหยิบยกมากล่าวถึง พวกเขาเพียงเปรยแก้มสงสัยที่ติดต่อเขาไม่ได้อีก ล่าสุดเกริกไปเยี่ยมเขาถึงคอนโดแต่ก็ไม่พบ ถือว่าเป็นการแยกตัวโดยการใช้เวลาอยู่กับตนเองเพื่อให้ลืมความทุกข์ และตอนที่เกริกผิดคำสัญญาว่าจะปล่อยให้คนแคระได้รับอิสระและขอให้คนแคระเป็นแขกของเขาต่อ เขาทำให้คนแคระโมโหและแสดงพฤติกรรมที่ก้าวร้าวออกมา ขวดกระแทกซี่โครงแล้วกระดอนตกลงบนพื้น แต่เนื่องจากจุกฝาปิดแน่น น้ำในขวดจึงไม่ไหลกระฉอกออกมา ยิ่งเพิ่มพูนอารมณ์คั่งแค้นให้แก่คนขว้างเป็นเท่าตัว เขาปัดกล่องของขวัญตกจากเตียง กระโดดพุ่งไปกระทืบมันซ้ำๆ ให้หนำใจ แล้วย้อนกลับมากระดกปลายถาดอาหารจนพลิกคว่ำ จาน ชาม และอาหารตกเรี่ยราดพื้น เขาก้มขยำขนมปังแผ่นทาเนยและไข่ต้มเสียเละ พร้อมกับพ่นคำสบถออกมา แม้คนแคระจะโกรธเกริกมากเพียงใด ก็ไม่สามารถทำอะไรเกริกได้ เพราะตัวของคนแคระอยู่ในกรงขัง จึงทำได้โดยการระบายกับนาฬิกาที่เกริกได้ซื้อให้ และข้าวของที่อยู่ภายในกรง ถือว่าเป็นการหาสิ่งมาแทนที่
วิภาส ศรีทอง เกิดที่อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จบชั้นประถมจากโรงเรียนอนุบาลพัทลุง เรียนชั้นมัธยมต้นที่โรงเรียนพัทลุง เพียงปีเศษก็ลาออกสอบเทียบและย้ายตามครอบครัวมาอยู่กรุงเทพมหานคร เข้าเรียนต่อมัธยมปลายที่โรงเรียนสารวิทยา ลาออกจากโรงเรียนในปีถัดมา ภายหลังเข้าเรียนในคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี แต่ลาออกในปีสุดท้ายของการศึกษา มีงานเขียนเรื่องสั้นตีพิมพ์ครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2537 ทำงานเขียนและงานศิลปะเรื่อยมา เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2545 แสดงงานศิลปะและวรรณรูป นิทรรศการวิชวลโพมบทที่สอง ที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลา ปัจจุบันทำงานเขียนและพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ในปีพุทธศักราช 2555 วิภาส ศรีทองได้รับรางวัลซีไรต์จากนวนิยายเรื่องคนแคระ ต่อมาปีพุทธศักราช 2556 ได้รับเชิญร่วมอภิปรายบนเวทีในงานมหกรรมวรรณรูปวรรณกรรมกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย และงานมหกรรมวรรณกรรมแห่งชัยปุระ ประเทศอินเดีย เมื่อปีพุทธศักราช 2558 ซึ่งเป็นมหกรรมวรรณกรรมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย บทวิจารณ์ วิจารณ์โดย วีรพล สุจริต คนแคระเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่มีฐานะดี มีการศึกษา แต่เรียนไม่จบเพราะเสียครอบครัวไป จึงทำให้ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว และมีความคิดอยากจะจับคนแคระมาขังไว้ เขาได้จับคนแคระมาขังไว้ที่ตึกร้าง และโน้มน้าวให้คนแคระอยู่ในกรง มีการเจรจากำหนดวันปล่อยตัวอย่างดี โดยมีเพื่อนสนิทของชายหนุ่มอีกสองคนที่รู้เห็น เมื่อถึงวันที่กำหนด กลับใช้กลอุบายเพื่อที่จะไม่ปล่อยตัวคนแคระออกไป ครั้งหนึ่งคนแคระพยายามหลบหนี จึงทำให้ได้รับอุบัติเหตุเกิดความจำเสื่อม แล้วชายหนุ่มก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ เพราะรู้สึกผิดที่ทำให้คนแคระย่ำแย่ โดยให้เพื่อนสนิทของเขาคอยดูแลคนแคระและให้ค่าใช้จ่ายไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อนสนิทพยายามที่จะปล่อยตัวคนแคระ แต่คนแคระกลับไม่ยอมไปไหน และยังตามมาที่ตึกร้างตลอด ส่วนชายหนุ่มที่อยู่ต่างประเทศ ก็ได้รับอุบัติเหตุจากความคึกคะนองของตน จึงต้องติดคุก และไม่ได้รับอิสรภาพเหมือนกับที่เคยทำไว้กับคนแคระอีกเลย